การแนะนำนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่มาหุ้มชุดหุ้มเบาะรถยนต์ที่หน้าร้านนะคะกับชุดหุ้มเบาะรถยนต์อัลติเมทค่ะสำหรับคันนี้นะคะที่เป็นตัวอย่างอยู่เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Camry นะคะก็ใส่ชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มที่เป็นไอคอนิกของทางร้านอยู่นะคะการติดตั้งก็จะประมาณนี้เลยเบาะเดิมนะคะเรียบๆเราสวมก็จะมีความหนานุ่มขึ้นมานะคะส่วนด้านนี้ค่ะจะถามว่าเป็นบริการแนะนำอะไรก็เป็นบริการล้างแอร์แบบส่องกล้องไม่รื้อคอนโซลนะคะก็จะทำการส่องกล้องล้างนี่แอบส่องไปนิดนึงอ่าถ้าสนใจมาใช้บริการของทางร้านนัดมาล่วงหน้านะคะสำหรับคิวในการติดตั้งชุดหุ้มเบาะรถยนต์สามารถที่จะดิวนะคะนัดล้างแอร์ได้ด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะไม่เสียเวลาด้วยแล้วก็ได้แอร์สดชื่นสะอาดกลับบ้านไปด้วยพร้อมกระเบาะนุ่มๆค่ะแนะนำนะคะ